เคยสงสัยกันไหมครับว่าการจะทำกำไรให้ได้ 4 เท่า หรือที่นักลงทุนเขาเรียกกันติดปากว่า 4 เด้งเนี่ยภายในเวลาแค่ 2 ปี มันเป็นไปได้จริงเหรอ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกรณีศึกษาของพอร์ตโฟลิโอพอร์ตหนึ่งที่ทำได้สำเร็จครับ โดยกลยุทธ์ที่ฟังดูเหมือนจะง่ายมาก แต่เอาเข้าจริงแล้วกลับท้าทายจิตใจสุดๆ นั่นก็คือกลยุทธ์การไม่ทำอะไรเลย นี่เลยครับผลลัพธ์ที่ว่า โอ้โห ดูตัวเลขบนจอนี่สิครับ บวกไป 364.46%พูดง่ายๆก็คือเงินมันโตขึ้นมาเกือบ 4 เท่าเลยทีเดียว และตัวเลขนี้นี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คำถามที่ตามมาก็คือ เฮ้ย แล้วผลตอบแทนมหาศาลขนาดเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาบอกว่าแทบจะไม่ได้ซื้อซื้อขายขายเลย มันเป็นเรื่องของฝีมือ การมองการไกล ความอดทน หรือว่ามันเป็นแค่โชคดีกันแน่ เดี๋ยวเรามาไขคำตอบนี้ไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ เราจะไล่ดูกันไปทีละประเด็นแบบนี้เลย เริ่มจากปริศนากำไร4เท่า มันคืออะไร ไปดูปรัชญาเบื้องหลังที่เรียกว่า Super Cycles แล้วก็จะเจาะลึกหุ้น 4 ตัวที่เป็นหัวใจหลัก แน่นอนว่าต้องพูดถึงความเสี่ยงที่มาคู่กัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ หัวใจของความสำเร็จในพอร์ตนี้เลยนะครับ มันคือกรอบความคิดหรือ philosophy ของนักลงทุนที่ชื่อว่า Shay Boloor เขาแบ่งปันเอาไว้ว่า เขาเชื่อในการลงทุนตามสิ่งที่เรียกว่า Super Cycle ครับ Super Cycle คืออะไร มันก็คือคลื่นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีลูกใหญ่ๆ มากๆ ที่จะเปลี่ยนโลกไปเลย แล้วมันก็จะกินเวลายาวนานเป็น 10 10 ปี นึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนตอนที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาใหม่ๆ หรือตอนที่มีสมาร์ทโฟนครั้งแรก นั่นแหละครับ คือภาพของ Super Cycle ปรัชญาของเขาเนี่ยฟังดูแล้วเรียบง่ายมากครับ มีแค่ 3 ขั้นตอนเอง ขั้นแรกเลยคือมองหา Super Cycle ที่กำลังจะมาถึงให้เจอ ขั้นที่ 2 ก็คือหาบริษัทที่เป็น early disruptor หรือพูดง่ายๆ คือบริษัทที่เป็นผู้บุกเบิก เป็นมวยรองที่มีแววว่าจะกลายเป็นผู้ชนะในธีมนั้นๆ ให้ได้ และขั้นตอนสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เขาบอกว่ายากที่สุดเลยก็คือ การไม่ทำอะไรเลย ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ไม่ทำอะไรเลย คือการมีวินัยทางจิตใจที่แข็งแรงพอ ที่จะถือหุ้นพวกนี้ไปเรื่อยๆ ท่ามกลางความผันผวนให้ได้ และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญที่สุดเลย อย่างที่คุณ Shay Boloor เขาบอกเอาไว้ว่า การค้นหาผู้ disrupt ตลาดในระยะเริ่มต้นแล้วไม่ทำอะไรเลย มักเป็นกลยุทธ์ที่ยากที่สุด และได้ผลดีที่สุด เห็นไหมครับว่าส่วนที่ยากจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่การวิเคราะห์หาหุ้นก็ได้ แต่เป็นการควบคุมจิตใจของเราเองนี่แหละครับ ให้อยู่นิ่ง ๆ เป็นท่ามกลางข่าวร้าย ท่ามกลางตลาดที่แกว่งไปมา ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนส่วนใหญ่ทำไม่สำเร็จ เอาล่ะ พอเราเข้าใจปรัชญาเบื้องหลังกันแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่า แล้วหุ้น 4 ตัวที่ถูกเลือกให้มาเป็นเสาหลักของพอร์ตนี้เนี่ย มันมีตัวไหนบ้าง แล้วทำไมต้องเป็นพวกเขา นี่เลยครับ 4 ทหารเสือของพอร์ตนี้ มี IonQ Mercado Libre หรือตัวย่อคือ MELI Rocket Lab หรือ RKLB และสุดท้ายคือ EOS Energy หรือ EOSE สังเกตไหมครับว่าแต่ละบริษัทเนี่ยมาจากอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันคนละขั้วเลย แต่ทั้งหมดมีจุดร่วมเดียวกันอยู่อย่างหนึ่งครับ คือการเป็นส่วนหนึ่งของธีมแห่งอนาคต ใน 4 ตัวนี้นะครับ มี 3 ตัวที่ถูกจัดว่าเป็น early disruptors ก็คือบริษัทที่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่มีศักยภาพสูง เริ่มจาก RKLB ที่อยู่ในธีมอวกาศ EOSE ที่อยู่ในธีมของการกักเก็บพลังงานสำหรับโลกอนาคต และ IONQ ที่อยู่ในธีม Quantum Computing ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยเป็นการเดิมพันกับเทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกในระยะยาวมากๆครับ มาเริ่มกันที่ Rocket Lab หรือ RKLB บริษัทนี้เนี่ยเจ๋งมากครับ เพราะเขาเปลี่ยนผ่านตัวเองจากเดิมที่เป็นแค่บริษัทรับจ้างปล่อยจรวดส่งดาวเทียมขนาดเล็ก ตอนนี้กลายเป็นบริษัทอวกาศที่ครบวงจรมากๆ ทำได้ตั้งแต่สร้างชิ้นส่วนดาวเทียมเอง ไปจนถึงพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ใช้ในภารกิจอวกาศ การที่เขาทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่าการควบรวมธุรกิจในแนวดิ่ง มันสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันที่แข็งแกร่งมากๆเลย ส่วน EOS Energy หรือ EOS นะครับ จุดแข็งที่สุดของเขาเลยคือเรื่องเทคโนโลยีแบตเตอรี่ครับ คือในขณะที่คู่แข่งส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยเขาใช้ลิเธียมไอออน ซึ่งเราก็รู้กันว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องความร้อนสูง อาจจะติดไฟได้ แต่ EOS เนี่ยมาคนละทางเลยครับ เขาใช้เคมีจากสังกะสีหรือ Zinc base ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบ ผลลัพธ์ก็คือมันไม่ติดไฟและปลอดภัยกว่ามาก ซึ่งนี่เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสุดๆ เลยสำหรับระบบกักเก็บพลังงานสเกลใหญ่ๆ ระดับโรงไฟฟ้า มาถึง IonQ กันบ้าง กลยุทธ์ของบริษัทนี้ต้องบอกว่าฉลาดสุดๆ เลยครับ คือแทนที่เขาจะพยายามสร้างระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ของตัวเองขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเนี่ย เขาเลือกที่จะเชื่อมต่อฮาร์ดแวร์ควอนตัมของเขา เข้ากับแพลตฟอร์มคลาวด์ของยักษ์ใหญ่ทั้ง 3 รายเลย ไม่ว่าจะเป็น Amazon Microsoft Azure หรือ Google Cloud มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาสามารถเข้าถึงกลุ่มนักพัฒนาทั่วโลกได้ในทันที โอ้โห นี่คือความได้เปรียบมหาศาลในการขยายตลาดเลยนะครับ เอาละครับเราดู 3 ตัวแรกที่เป็น early disruptor ไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูหุ้นตัวที่ 4 กันบ้าง ซึ่งถูกจัดอยู่ในกลุ่ม mature disruptor หรือก็คือผู้บุกเบิกที่ตอนนี้เติบโตเต็มที่แล้ว นั่นก็คือ Mercado Libre ครับ เราจะมาดูกันว่าโมเดลธุรกิจแบบ ecosystem ของเขาเนี่ยมันสร้างการเติบโตได้ยังไง ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ Mercado Libre เนี่ยเหมือนกับเครื่องจักรที่มีเครื่องยนต์สุดทรงพลังถึง 2 ตัวทำงานไปพร้อมๆกัน เครื่องยนต์ตัวแรกก็คือธุรกิจ e-commerce ที่เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดผู้ใช้งานจำนวนมหาศาลเข้ามาในแพลตฟอร์ม และเครื่องยนต์ตัวที่ 2 ก็คือธุรกิจฟินเทคอย่าง Mercado Pago ที่เอาฐานผู้ใช้กลุ่มเดียวกันนี่แหละครับ มาต่อยอดสร้างรายได้ที่มีmargin หรือกำไรสูงกว่า คือทั้งสองธุรกิจมันส่งเสริมซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัวมากๆ ทีนี้ ถ้าเรามาดูข้อมูลตรงนี้แบบผ่านๆนะครับ อาจจะรู้สึกน่ากังวลนิดหน่อย เพราะจะเห็นว่ารายได้สุทธิเนี่ยมันโตขึ้นก็จริง แต่อัตรากำไรจากการดำเนินงานกลับลดลง แต่เดี๋ยวก่อนครับ นี่ไม่ใช่สัญญาณที่ไม่ดีนะ จริง ๆ แล้วมันคือกลยุทธ์ที่บริษัทตั้งใจทำคือเขายอมที่จะมีกำไรน้อยลงในระยะสั้น เพื่อเอาเงินไปทุ่มลงทุนขยายตลาดให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะยึดครองตำแหน่งผู้นำในระยะยาวเอาไว้ให้ได้นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าการลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนสูงๆ แบบนี้ มันก็มักจะมาพร้อมกับความจริงอีกด้านหนึ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้ ในส่วนนี้เราจะมาคุยกันถึงราคาที่ต้องจ่ายกันบ้าง ซึ่งก็คือความเสี่ยงและความผันผวนที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในการลงทุนสไตล์นี้ ก่อนอื่นเลยขออธิบายคำว่า drawdown ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ มันคือการวัดว่ามูลค่าการลงทุนของเราเนี่ยมันลดลงจากจุดสูงสุดไปมากแค่ไหน ก่อนที่มันจะฟื้นตัวกลับมาทำจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้ง พูดง่ายๆ มันคือตัวชี้วัดความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่นักลงทุนต้องเจอระหว่างทางนั่นแหละครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ กับหุ้น IonQ ในช่วงปลายปี 2025 ราคาหุ้นเคยดิ่งลงจากจุดสูงสุดถึงลบ 41.5%ลองนึกภาพตามนะครับ การที่ต้องเห็นพอร์ตของตัวเองหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย มันคือบททดสอบจิตใจที่โหดร้ายมาก และนี่คือจุดที่นักลงทุนส่วนใหญ่เลยครับ ทนไม่ไหวแล้วก็ยอมแพ้ขายทิ้งไป ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มักจะมาคู่กับบริษัทที่กำลังโตเร็วๆ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า share dilution หรือการเพิ่มทุนนั่นเองครับ มันคือการที่บริษัทออกหุ้นใหม่มาขายเพิ่ม เพื่อระดมเงินไปใช้ในการขยายธุรกิจ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ สัดส่วนความเป็นเจ้าของของผู้ถือหุ้นเดิมอย่างเราๆเนี่ยก็จะลดลงไป อย่างเคสของ EOS Energy นี่ชัดเจนเลยครับจำนวนหุ้นของเขาเพิ่มขึ้นถึง 64%ในช่วงเวลาแค่ 2 ปี ถามว่าเงินที่ได้มาจากการเพิ่มทุนนี้หายไปไหน ก็ถูกเอาไปใช้สร้างโรงงาน ขยายกำลังการผลิต นี่แหละครับคือราคาที่ต้องจ่าย เพื่อให้บริษัทสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ตามแผนที่วางไว้ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้เห็นทั้งโอกาสที่น่าตื่นเต้น และความเสี่ยงที่น่ากังวลกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาสรุปบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากกรณีศึกษานี้กันครับ บทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้นะครับ ข้อแรกเลยก็คือ ให้เลือกธีมการลงทุนระยะยาว ก่อนที่จะไปเลือกหุ้นเป็นรายตัว ข้อ 2 ให้ทำความเข้าใจเป้าหมายทางธุรกิจของบริษัท ไม่ใช่เอาแต่จ้องราคาหุ้นที่ขยับขึ้นลงในแต่ละวัน ข้อ 3 ต้องยอมรับให้ได้ว่าความผันผวนเนี่ยมันก็เหมือนกับค่าตั๋วที่เราต้องจ่ายเพื่อแลกกับเติบโตสูงๆ และข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆ คือต้องตระหนักอยู่เสมอว่า ส่วนที่ยากที่สุดของการลงทุนแบบนี้คือ วินัยทางพฤติกรรม คือการควบคุมตัวเองให้ทำตามแผนให้ได้ครับ และสุดท้ายนี้ ผมขอทิ้งคำถามมาให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ระหว่างการพยายามเฟ้นหาบริษัทที่จะเป็นผู้ชนะในอนาคต กับการมีจิตใจที่หนักแน่นมากพอที่จะไม่ทำอะไรเลย แล้วปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมันไปสำหรับเราแล้วอะไรคือสิ่งที่ยากกว่ากันแน่ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาและแบ่งปันข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเป็นคำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด เพราะผลการดำเนินงานในอดีตก็ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันถึงผลลัพธ์ในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบครับ และสำหรับทุกคนล่ะครับ คิดว่าการไม่ทำอะไรเลย มันยากกว่าการเลือกหุ้นไหม หรือเคยมีประสบการณ์เจ็บๆ อย่างการขายหมูเพราะทนความผันผวนไม่ไหวบ้างหรือเปล่า ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ และถ้ามีหัวข้อไหนที่อยากให้เรานำมาเจาะลึกแบบนี้อีกก็เสนอเข้ามาได้เลยครับ